ทนแดดนะคะ วัวจะเป็นสัตว์ที่ทนแดดแต่จะไม่ทนฝน นะคะ ตอนนี้ลมพัดเย็น ถ้าเราอยู่ในบ้านก็จะร้อนนะคะ ถ้ามาดูเรา ออกมา กลางทุ่งนาก็ ก็ ขนปุ๋ยมาแล้วก็ได้ช่วยหว่านปุ๋ยไป ไปหนึ่งกระสอบนะคะ นี่แหละกำลังเล็มหญ้าอยู่นะคะ <laughs> โน้นตัวโน้นก็ยืนถือว่า วัวตัวสวยสวยนะคะ ตอนนี้ก็ บรรยากาศอยู่กลางใจเห็นไหมคะ อันนี้ก็กำลังยืนรับลมอยู่นะคะ อาวัวนี้รู้สึกว่าจะ ทนใจเห็นไหมคะ อันนี้ก็กำลังยืนรับลมอยู่นะคะ อาวัวนี้รู้สึกว่าจะ ทนเป็นทุ่งนายาม ตอนกลางวันนะคะ ครูวรรณไทยก็ยืนอยู่อยู่ใต้ร่มไม้ ดีมากเลยนี่ก็จะเป็น นี่แหละที่หว่านปุ๋ยไปตะกี้นะคะ หว่านเลย ก็ถือว่าโค วัวตัว ตัวอ้วนอยู่นะคะวัวตัวโต นี่แหละวันนี้ก็เอาบรรยากาศโคมาให้พี่น้องดูนะคะบรรยากาศดี ดีมากเลยนี่ก็จะเป็น นี่แหละที่หว่านปุ๋ยไปตะกี้นะคะ หว่านแห้งนะคะมันแห้งเหี่ยวไปแล้วก็อีกรอบเขาก็จะมาหว่าน หว่านปุ๋ยหว่านข้าวแล้วก็เอาโรตารี่มาตีเลยนะคะ เป็นทุ่งนาที่ยังไม่ไถเป็นที่เขา มีน้ำขังเขาทำนาปังนะคะตรงนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว ส่วนที่เหลือก็จะมีหญ้าเขียวให้วัวได้ได้เล็มอยู่นะคะ วัวก็กำลังเล็มอย่างอร่อยอร่อย อมองไป พาพี่น้องมาดูบรรยากาศของ วัวนะคะวัวกำลังเล็มหญ้า ตอนนี้ก็กำลังเล็ม มาหว่านนะคะอันนี้ก็คือ ทำนาหว่านแถว แถวแถวบ้านเขาจะทำอย่างนี้นะคะถ้าเราจะไถหลาย มาหว่านนะคะอันนี้ก็คือ ทำนาหว่านแถว แถวแถวบ้านเขาจะทำอย่างนี้นะคะถ้าเราจะไถหลาย มาหว่านนะคะอันนี้ก็คือ ทำนาหว่านแถว แถวแถวบ้านเขาจะทำอย่างนี้นะคะถ้าเราจะไถหลายเลย ก็ถือว่าโค วัวตัว ตัวอ้วนอยู่นะคะวัวตัวโต ตอนนี้ลมพัดเย็น ถ้าเราอยู่ในบ้านก็จะร้อนนะคะ ถ้ามาดูเรา ออกมา กลางทุ่งนาก็ เป็นทุ่งนาที่ยังไม่ไถเป็นที่เขา มีน้ำขังเขาทำนาปังนะคะตรงนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วรอบ ปกติและการไถพรวนก็จะไถสักสองรอบนะคะแต่แถวบ้านเขาจะไถ ไถทิ้งดินไว้ ให้หญ้ามันไม่ร้อนนะคะเราก็ใส่ ใส่หมวกกัน ก็ ขนปุ๋ยมาแล้วก็ได้ช่วยหว่านปุ๋ยไป ไปหนึ่งกระสอบนะคะ นี่แหละก็ทนแดดนะคะ วัวจะเป็นสัตว์ที่ทนแดดแต่จะไม่ทนฝน นะคะ ส่วนที่เหลือก็จะมีหญ้าเขียวให้วัวได้ได้เล็มอยู่นะคะ วัวก็กำลังเล็มอย่างอร่อยอร่อย อมองไปมันแห้งนะคะมันแห้งเหี่ยวไปแล้วก็อีกรอบเขาก็จะมาหว่าน หว่านปุ๋ยหว่านข้าวแล้วก็เอาโรตารี่มาตีเลยนะคะระดับหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะขอบคุณค่ะปุ๋ยเราสักสามสองสามวัน กันร่มเอานะคะใส่หมวกคลุมก็รู้สึกว่าเย็นเย็นสบาย เห็นไหมตอนนี้ก็ดู ส่งกำลังใจให้ให้วัวเป็นทุ่งนายาม ตอนกลางวันนะคะ ครูวรรณไทยก็ยืนอยู่อยู่ใต้ร่มไม้ ระดับหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะขอบคุณค่ะ วัวอีกตัวหนึ่ง ไม่กล้าไปใกล้นะคะกลัวเขาจะตกแห้งนะคะมันแห้งเหี่ยวไปแล้วก็อีกรอบเขาก็จะมาหว่าน หว่านปุ๋ยหว่านข้าวแล้วก็เอาโรตารี่มาตีเลยนะคะ พาพี่น้องมาดูบรรยากาศของ วัวนะคะวัวกำลังเล็มหญ้า ตอนนี้ก็กำลังเล็ม กันร่มเอานะคะใส่หมวกคลุมก็รู้สึกว่าเย็นเย็นสบาย เห็นไหมตอนนี้ก็ดู ส่งกำลังใจให้ให้วัว ก็ ขนปุ๋ยมาแล้วก็ได้ช่วยหว่านปุ๋ยไป ไปหนึ่งกระสอบนะคะ นี่แหละกลางทุ่งนานะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศวันนี้มาหว่าน หว่านปุ๋ยเป็นสารถีให้ แม่จำลองนะคะ ก็ถือว่าโค วัวตัว ตัวอ้วนอยู่นะคะวัวตัวโต มาหว่านนะคะอันนี้ก็คือ ทำนาหว่านแถว แถวแถวบ้านเขาจะทำอย่างนี้นะคะถ้าเราจะไถหลายใจเห็นไหมคะ อันนี้ก็กำลังยืนรับลมอยู่นะคะ อาวัวนี้รู้สึกว่าจะ ทนเป็นทุ่งนายาม ตอนกลางวันนะคะ วัวนาไทยก็ยืนอยู่อยู่ใต้ร่มไม้ เขาก็จะเล็มหญ้ากลางแดดอันนั้นก็เป็นความสุขของ ของเขานะคะ จะไปใกล้ก็กลัวเขาตกใจ ทนแดดนะคะ วัวจะเป็นสัตว์ที่ทนแดดแต่จะไม่ทนฝน นะคะ วัวอีกตัวหนึ่ง ไม่กล้าไปใกล้นะคะกลัวเขาจะตกส่วนที่เหลือก็จะมีหญ้าเขียวให้วัวได้ได้เล็มอยู่นะคะ วัวก็กำลังเล็มอย่างอร่อยอร่อย อมองไปวัวไม่ร้อนนะคะเราก็ใส่ ใส่หมวกกัน เขาก็จะเล็มหญ้ากลางแดดอันนั้นก็เป็นความสุขของ ของเขานะคะ จะไปใกล้ก็กลัวเขาตกใจกำลังเล็มหญ้าอยู่นะคะ <laughs> โน้นตัวโน้นก็ยืนถือว่า วัวตัวสวยสวยนะคะ พาพี่น้องมาดูบรรยากาศของ วัวนะคะวัวกำลังเล็มหญ้า ตอนนี้ก็กำลังเล็มไม่ร้อนนะคะเราก็ใส่ ใส่หมวกกัน ระดับหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้ก็ บรรยากาศอยู่กลางส่วนที่เหลือก็จะมีหญ้าเขียวให้วัวได้ได้เล็มอยู่นะคะ วัวก็กำลังเล็มอย่างอร่อยอร่อย อมองไปวัวทนแดดนะคะ วัวจะเป็นสัตว์ที่ทนแดดแต่จะไม่ทนฝน นะคะ ใจเห็นไหมคะ อันนี้ก็กำลังยืนรับลมอยู่นะคะ อาวัวนี้รู้สึกว่าจะ ทนรอบ ปกติและการไถพรวนก็จะไถสักสองรอบนะคะแต่แถวบ้านเขาจะไถ ไถทิ้งดินไว้ ให้หญ้ามันกลางทุ่งนานะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศวันนี้มาหว่าน หว่านปุ๋ยเป็นสารถีให้ แม่จำลองนะคะโอ้ทนแดดนะคะ วัวจะเป็นสัตว์ที่ทนแดดแต่จะไม่ทนฝน นะคะ เขาก็จะลดต้นทุน ได้ อีกกลางทุ่งนานะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศวันนี้มาหว่าน หว่านปุ๋ยเป็นสารถีให้ แม่จำลองนะคะเขาก็จะลดต้นทุน ได้ อีกแห้งนะคะมันแห้งเหี่ยวไปแล้วก็อีกรอบเขาก็จะมาหว่าน หว่านปุ๋ยหว่านข้าวแล้วก็เอาโรตารี่มาตีเลยนะคะก็ทนแดดนะคะ วัวจะเป็นสัตว์ที่ทนแดดแต่จะไม่ทนฝน นะคะ กำลังเล็มหญ้าอยู่นะคะ <laughs> โน้นตัวโน้นก็ยืน